ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า TS 125 ER ฉายาก็คือวิหคสายฟ้านะครับ นะดูสภาพ ภายนอกโดยรวมครับ นะฮะ กันตกหลังยังอยู่ นะครับ ไฟท้ายเดิม นะฮะ นะครับแต่ว่าไฟท้ายตอนนี้ <laughs> มรณภาพแล้ว <laughs> ท่อฮะปลายท่อเดิมนะครับ ปลายท่อเดิมติดรถ นะฮะ กันร้อนฮะ กันร้อนติดรถติดรถมาเลยนะครับส่วนท่อนะครับไม่มีผุฮะ นะฮะท่อไม่ผุนะครับ โช้คหลังเดิมฮะ ซิงอาร์มเหลี่ยมนะครับ ตามสไตล์เจ้าวิหคสายฟ้า ครับโดยรวมๆนะครับ บางคนหน้าแท้ ล้อขึ้นใหม่ฮะหน้า21หลัง18นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง กันดีกว่านะครับ โอเค เครื่องติดแล้วนะครับ เอารอบเดินเบาลงสักนิดหนึ่ง มันจะได้นุ่มๆ ครับ ครับดีเกียร์ดีครับ ขี่สนุกฮะสไตล์วิบาก นะครับ สไตล์ TS 125 ตัวแรงครับ นะของเดิมติดรถเยอะฮะบางคนหน้าบางคนหลังเดิม จับหลังเดิมท้ายเดิมโช้คหลังเดิม นะครับคาบูเดิมฮะถังน้ำมันเดิม ครับเดี๋ยวให้ดูถังน้ำมัน เห็นไหมครับ ขาวจั๊วเลยนะฮะไม่มีสนิมเลยนะครับ รักษาได้ดีมากครับ ปิดไม่ได้ โอเคนะครับ โดยรวมครบฮะของครบหลายอย่างนะครับ เหมาะสำหรับสายปั้น นะครับนักปั้นเตรียมตัวได้เลยนะครับสนใจก็ โทรศัพท์ได้นะครับ 0894791684 ครับพงลำลูกกาครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับเจ้า TS125 ER คันนี้ นะฮะสายเดิมไม่ควรพลาดนะครับสายปั้นสายเดิมไม่ควรพลาดครับ โอเคนะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ